สวัสดีครับนี่ร้าน runalarm นะครับ อันนี้เป็นนินจา
ก็คือมัน
เขาเรียกว่ารุ่น 650S เนาะ
จะสะดวกกว่า
เราจะตั้ง สัญญาณกันขโมยนะครับ two way กับทางเราเรียบร้อยนะครับ มันจะมีโหมดล็อกมีเสียงกับล็อกปิดเสียง test ดูเวลาคนนั่งคร่อมรถเรานะครับ
เดินทางโอเคนะ
อันนี้พี่เขาให้ผมตั้งแข็งนิดนึงไม่อยากจะให้มันร้องเยอะ นะครับมันจะแจ้งเตือน
ไปต่างจังหวัดก็สบาย
ครับ แล้วมันก็ไม่ใหญ่มาก
นะมันเป็นการร้องเตือนแค่นี้นะครับแล้วมันก็จะหยุดไปแต่ถ้าเขาโดนเราต่อเนื่องนะครับ นั่งต่อเนื่องปั๊บ ตัวรถมันไม่มีเสียงอยู่แล้วเพราะเป็นระบบปิดเสียงนะครับมันจะมาร้องเตือนที่รีโมท
แสดงว่าพี่ซื้อตอนราคายังไม่ปรับ
นะ เสียงมันจะแบบนี้ เปลี่ยนไปนะครับ
อันนี้โดน
ถ้าเราดูแล้วโอเคแล้วไม่มีอะไรเราก็ปลดล็อก
คือผมจองปุ๊บ
หรือว่าตั้งแบบมีเสียงแล้วก็กด
ไม่ถึงวัน
ปุ๊บรถมันจะมีเสียงขึ้นมา
เลยแบบ
นะครับ
20,000เนาะ
เรามาเทสแบบมีเสียงนะครับ
อ๋อ
ต้องควร
นะฮะ แบบมีเสียงก็จะร้องเตือนแป๊บหนึ่งจุดละนะครับแต่ถ้าเขายังนั่งต่อเนื่องมันจะมีเสียงหวอดเสียงไป
ไปนั่งกินเลย
มันจะร้องอย่างเงี้ยประมาณ20วินาทีนะครับตัวรีโมทมันก็จะมีทั้งสั่นด้วยร้องด้วยแสดงภาพบอกด้วยนะครับ
แต่ตอนจริงๆตอนนี้
แล้วก็จะมีโหมดค้นหารถกดปุ๊บ
มันปิดไปมาโอเคอะแต่
นะครับ แล้วต่อไปผมเทสในโหมดขอ
บางทีมันฝากช้าหน่อย
งปิดเสียงดีกว่าเนาะ
ไม่
โหมดปิดเสียง
เปลี่ยนเป็น
คือโหมดปิดเสียงเนี่ยเวลา คนนั่งรถมันตรงรถไม่มีเสียงอยู่แล้วมันมีเสียงที่รีโมทใช่ไหมครับ
สองสูบกับ
เดี๋ยวผมจะให้ดูนะ
ซีเนี่ย
ไฟมันแจ้งเตือนนะไม่มีเสียงเลยแต่มันมีเสียงที่รีโมทนะครับ
หนีพวกรถบรรทุกอะไรพวกนี้
แต่ถ้าเราโดนแทงกุญแจนะครับสมมตินี่กุญแจนะโดนแทงกุญแจ โป๊ะเข้าไป
แป๊บเดียว100 นึงอะไม่เกิน4
มันจะดีเป็นระบบมีเสียงอัตโนมัติ รถร้องจริงๆนะครับ สังเกตไหมครับ เมื่อกี้ผมระบบปิดเสียง แต่ถ้าโดนแทงกุญแจปุ๊บมันจะดีเป็นระบบมีเสียงอัตโนมัตินะครับแล้วเขาก็ไม่สามารถสตาร์ทได้นะครับถึงแม้ว่า
นั่นแสดงว่า
มันอาจจะบางครั้งอาจจะสตาร์ทติดขึ้นมาเนี่ยแต่สักพักเสียงมันก็จะดับลงไป
แต่ผมว่ามันก็คงแบบ
นะครับ โอเคถ้าสนใจยังไงก็ติดต่อมาได้นะครับที่ร้าน runalarm นะครับขอบคุณครับ